สวัสดีค่ะ โรสศิรินทิพย์ค่ะ พูดถึงนิยามความรักของโรสใช่ไหมคะ ก็เป็นความรักแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีนะ นางเอกนางเอกอะ คืออยากให้คนรักมีความสุขไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่า
เคยเหงา
มันจะหมายถึงการที่เราจะต้องออกไปจากชีวิตของเขาก็ตาม
เคยรู้สึก เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด
พูดถึงประสบการณ์ประสบการณ์ประสบการณ์ความรักครั้งแรกเหรอ
มีผู้คนอยู่มากมาย
ก็ น่าจะเป็นคนที่ใกล้ตัวมากๆจริง
ทุกที
ลืมตาขึ้นมา ก็เจอเขาเลย
ฉัน
คุณหมอไม่ใช่คุณแม่สิ <laughs> ตั้งแต่วันแรกนะคะ เกิดมาก็
สิ่งที่
ก็ต้องรักแม่ก่อนล่ะ จริงๆมันเหมือนเป็นภาคบังคับ แต่ว่าก็น่าจะเป็นความรักที่ที่ที่รู้จักจริงๆ เพราะว่าตอนเด็กๆเราก็คงไม่มีใครที่จะรู้จักความรักได้ได้เอ่อไม่รู้สิจากคนอื่นนะโรสว่าน่าจะจากคนในครอบครัวนี่แหละ แล้วก็สำหรับโรสก็น่าจะเป็นจากคุณแม่ เพราะว่าตอนเด็กๆติดคุณแม่มาก ติดคุณแม่แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าโลกนี้จะต้องจะต้องแย่แน่ๆถ้าถ้าแม่ตาย <laughs> คือจำได้เลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับแม่เนี่ยโรสจะต้องร้องไห้จนตายไปแน่นอน เพราะฉะนั้นโรสว่าความรักของครั้งแรกของโรสเนี่ยผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ คุณแม่
หากว่าเธอนั้นคือความรัก